สมมตินี่คือฟัน อันนี้ฟันนะ อันนี้ฟันบนนะ
ค่ะ
bracket มันจะมีสองส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นส่วนของฐาน bracket
ส่วนแรกอืมค่ะ
จิ๋วซื้ออะไรมาวะ ส่วนของฐาน bracket ติดกับฟัน แล้วส่วนฐานเนี่ยมันก็จะยึดด้วยซีเมนต์เนาะที่ติดกับเนื้อฟันเนาะ
อ่า
ส่วนสองคือมันจะเป็นส่วนของเบ้า ส่วนของเบ้า bracket
ได้
เบ้า bracket
ค่ะ
เบ้า bracket เนี่ยนะครับ มันก็ทำมันก็จะทำหน้าที่มีรู
อืม
รูตรงเนี้ย เอาไว้ให้เส้นลวดอะอยู่
อ่าโอเคเห็น
รู
บางทีฟันเห็นอยู่
เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือเส้นลวดจะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ถามว่าถ้ามีแค่นี้เนี่ยลวดมันก็อาจจะเด้งออกได้
อืม
เทคนิคของการกันไม่ให้ลวดเด้งออกก็จะมีสองแบบ แบบที่หนึ่งที่พี่ใช้ก็คือเขาเรียก self ligate
เซลล์ไล
นะครับก็คือมันจะเป็นบานพับ สไลด์มาปิด
อืม
เวลาเราเปิดแล้วก็สไลด์ลง เวลาเราใส่ลวดเข้าไปเสร็จมันก็สไลด์ปิด ทีนี้เวลาถ้าเราอยากมีสีของยาง เราก็เกี่ยวอยู่ตรงนี้ไง
โอ้
ยางก็เกี่ยวอยู่ตรงนี้ไง อยากมีก็ได้ หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะมันเป็นบานพับสไลด์ปิด
อืม อ
ถ้าเป็นืยี่ห้ออื่นๆทั่วไปมันจะไม่มีบานพับไง
มเข้าใจแล้ว
มันก็ต้องใช้ยางเป็นตัวรัดไว้อย่างเดียว
อ่า
รัดรัดลวดไว้ไม่ให้เด้งหลุด
สมมุติวันเนี้ยถ้าหนูอะไม่ใส่ยาง
ก็ได้
แล้วหนูมาทำอะไร
ไม่ใส่ยางมาก็คือมาดูหนึ่ง มีลวดตรงไหนงอบิดเบี้ยวหักทิ้งกระพุ้งแก้มไหม
อ๋อโอเค
คือ self ligate เนี่ย
อ่า
มันไม่ต้องเปลี่ยนลวดบ่อย
อ
เพียงแต่มันต้องมาเช็คทุกเดือนเพื่อที่จะปรับดัด
ื ม อื
อะไรอย่างเงี้ย อ่า เพื่อดูแนวโน้มของการรักษา
ม
มีซี่ไหนที่มันบิดมากไปหรืออะไรหมอจะได้ปรับอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วค่ะ
มันไม่ใช่ว่าจัดแล้วก็แล้วกันนี่ใช่ว่า
อ๋อหนูนึกว่าพี่นนท์จะมาเปลี่ยนลวดไม่ใช่อันนี้หนูคิดเอง
เออแต่มัน ลวดลวดเนี่ยประมาณสามเดือนเปลี่ยนเส้นหนึ่ง
ก็คืออันเนี้ยค่ะลวดเส้นเนี้ยเหรอ
ใช่ เปลี่ยนเนี่ยคือเปลี่ยนขนาดให้ใหญ่ขึ้น เวลาเขาเปลี่ยนลวดอะเขาจะเปลี่ยนลวดให้ใหญ่ขึ้น
คำถามที่ อืม
อันนี้มันลวดไซส์เล็กสุด
ที่เขาบอกว่าต้องดึงอ่ะไม่ใช่วิธีหนูใช่ไหม
ยังไม่ดึงยังไม่ดึง
ยังอยากรู้เฉย
การจัดฟันจะมีสามเลเวล
ๆอืมเนี่ยเรียนรู้กันนะ
หนึ่งเรียกว่า level leveling phase leveling phase คือเป็นการปรับฟันที่เกเนี่ยให้เข้าแถวก่อน
ก็คือเนี่ยแหละ
อ่านี่คือ leveling phase
leveling
phase ที่สองเนี่ยเขาเรียกว่า space อ่า spacing phase close spacing phase ก็คือเขาก็จะดึงฟันที่มันเรียงเรียบแล้วแต่มีช่องเนี่ย
อ
ให้ชิดเข้าแถืวกัน
ม อืม
อันนั้นถึงจะดึงยาง ถึงจะเริ่มดึงนู่นดึงนี่ดึงนั่นอ่า
ที่เขาบอกว่าเจ็บอะเหรอ
มันก็เจ็บตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละ
หนูเจ็บตั้งแต่ไปจากพี่นนท์อะ
ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นมันมันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องเจ็บ
แล้วหนูก็กินไม่ได้เลยอะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องเจ็บไม่เกี่ยวกัน
อ๋อไม่เกี่ยวคือแฟนหนูบอกว่าจะเจ็บกว่านี้อีก
ไม่เกี่ยว ตอนดึงอะก็จะเจ็บกว่านี้อีก แต่มันจะเจ็บแค่ช่วงสองสามวันแรก สองสามวันแรกของการดึง
แต่หนูกินอะไรไม่ได้เลยนะพี่นนท์จากไปจากพี่นนท์หนูกินได้แค่โจ๊กหนูก็จะบอกว่าหนูผอมไงประเด็นอะ
อ่ะไปเถอะกลับบ้าน